สวัสดีครับผมเสรี รุ่งสว่างนะครับที่ผมถืออยู่นี่นะครับมันเป็นเซรั่มนะครับปิดผมบางบำรุงเส้นผมปิดหนังศีรษะ Increase Magic Hair เดี๋ยวผมจะฉีดผม ให้ดูผมนะฮะไม่ใช่ตัวผมผมเนี่ยนะจะฉีดให้ดูว่าจะดำจริงหรือเปล่า ลองดูนะ ผมใช้อย่างนี้เป็นประจำดูผมเนี่ยฮะดำปิ๊บเลยนะมี65แล้วนะครับก็ใช้เซรั่มตัวนี้นะครับก็รับประกันได้เลยว่าสุดยอดมากครับ